เคลือบเซรามิกปี สองพันยี่สิบสี่ มีโปรแกรมอะไรให้เลือกกันบ้าง มาฟังกันเลยครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบสอง แล้วนะครับ ที่เราให้บริการเพื่อนๆกันมานะครับ ตั้งแต่เทคโนโลยีเก่าๆนะครับในการบริการเพื่อความเงางามและการปกป้องสีรถที่เพื่อนๆรักนะครับ จนมาปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราก็เช่นเดิมครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำในการเลือกโปรแกรมนะครับในการทำเคลือบเซรามิกเนี่ย มีโปรแกรมไหนบ้างและเหมาะกับเพื่อนๆที่ใช้งานรถอย่างไรงบประมาณแบบไหนบ้างมาฟังกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาให้ความรู้กันก่อนนะครับว่าการเคลือบเซรามิกเนี่ยในการกำหนดราคาเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสับสนนะครับว่าราคามันต่างกันและมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเคลือบเซรามิกที่ดีเนี่ยมีองค์ประกอบหลักๆเนี่ยสามองค์ประกอบด้วยกันเลยนะครับต้องใช้คำว่าองค์ประกอบหลักๆเลยนะครับเพราะจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้นะฮะมาเริ่มต้นที่องค์ประกอบแรกนะครับก็คือการเตรียมผิวนะครับหรือการขัดสีนั่นแหละครับการขัดสีเนี่ยไม่ใช่จะใช้คำว่าขัดสีแล้วจะจบนะครับขัดสีเนี่ยมีหลายลักษณะนะครับจะไม่ว่าการขัดชักเงาหรือ wet look นะฮะการขัดลบรอยเต็มระบบหรือ พี ซี เอส นะฮะแล้วก็การขัดแบบปรับผิวส้มหรือ Mirror Finish นะฮะการขัดเนี่ย แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีผลงานที่ออกมาเนี่ยแตกต่างกันนะครับแล้วก็การขัดแบบที่ล้ำๆที่เน้นให้งานคมๆเงาๆเหมือนกระจกเนี่ยก็เป็นการขัดแบบปรับผิวส้มนะฮะซึ่งพวกนี้ต้องใช้เทคนิคฝีมือค่อนข้างสูงและใช้เวลาที่นานกว่าปกติแบบขัดสีทั่วไปครับ องค์ประกอบที่สองก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้อาจจะเสริมนิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจไปว่านะครับว่าความแข็งของผลิตภัณฑ์ที่เซตตัวแล้วเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหลักนะฮะหรือความหนาเป็นต้นนะฮะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะในเรื่องความแข็งเนี่ยมันเป็นมาตรวัดแบบ pencil scale นะฮะซึ่งมันเป็นแค่ test แบบแรงดินสอกดเท่านั้นเองนะฮะหรือเรื่องความหนาเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ได้มีความหนาสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะสับสนนะครับอาจจะเห็นโฆษณาที่จะให้ความหนาหลายๆไมครอนเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะเคลือบเซรามิกจริงๆแล้วเนี่ยมันบางมากครับสองไมครอนสามไมครอนเท่านั้นนะครับในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องได้ดีเนี่ยตอนนี้ก็จะชี้หรือชูนะฮะในเรื่องเทคโนโลยีมากกว่านะครับเช่นผลิตภัณฑ์ที่ออกมารุ่นใหม่ๆนะครับตอนนี้เทคโนโลยีก็ไปไกลถึงขั้นมีระบบ Self Healing Effect หรือการฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองแล้วนะฮะหรืออย่างเช่น Oleophobic Effect นะฮะในการทนมลภาวะได้ดีเยี่ยมกว่าเดิมนะฮะคราบมลภาวะต่างๆเนี่ยเกาะติดยากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็องค์ประกอบที่สามนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วเราให้ความสำคัญอย่างสูงด้วยนะฮะก็คือเรื่องการดูแลหลังการขายนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินนะครับว่าเคลือบใหม่เคลือบซ้ำนะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในการดูแลหลังการขายเนี่ยทำได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มสเปรย์นะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มคานูบ้านะฮะหรืออาจจะเป็นเคลือบใหม่นะครับงั้นวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเคลือบซ้ำทำใหม่นะครับเคลือบซ้ำทำใหม่ก็คือเอามาขัดใหม่เคลือบใหม่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคำว่าเคลือบใหม่เนี่ยต้องตีความดีๆนะครับว่าจากที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ยเพราะการเคลือบเซรามิกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ปกป้องรอยขนแมวหรือมลภาวะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยหนึ่งอาจจะเกิด ยี่สิบ สามสิบ นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรให้กลับมาดีที่สุดก็คือการเคลียร์ปัญหาพวกนี้ออกไปให้หมดนะฮะชักเงามันขึ้นมาแล้วก็เคลือบเข้าไปใหม่มันก็เหมือนนับหนึ่งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นผลงานมันก็จะออกมาเหมือนวันแรกที่ทำนะครับซึ่งการลักษณะการทำใหม่แบบนี้ใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องอาศัยช่างฝีมือจำนวนมากพอสมควรเลยนะครับถึงจะบริหารจัดการนะครับหลังจากที่เพื่อนๆใช้งานไปหกเดือนอย่างนี้แล้วนะครับแล้วเอากลับมาบริการซ้ำเนี่ยทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมทุกครั้งได้นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังจะมีเรื่องระหว่างทางนะครับก่อนที่จะเข้ามา service กันหกเดือนเนี่ยนั่นก็คือองค์ประกอบทั้งหมดนะครับที่จะเป็นตัวกำหนดราคาของการเคลือบเซรามิกนะครับว่าเกรดไหนราคาควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเราเน้นแบบผูกปิ่นโตดูแลหลังการขายถึงๆเนี่ยก็คือต้นทุนทั้งหมดดังนั้นการกำหนดราคาก็จะสูงขึ้นไปตามลำดับนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้ก็มีข้อมูลพื้นฐานกันแล้วครับก็จะมาไล่กันเลยนะครับว่าเคลือบเซรามิกของเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับเคลือบเซรามิกของเรามีทั้งหมดสี่โปรแกรมนะครับซึ่งจะออกแบบมามีจุดประสงค์แตกต่างกันสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานแตกต่างกันหรือมีรสนิยมในความเงางามที่แตกต่างกันครับมาว่ากันที่โปรแกรมแรกก่อนนะครับก็คือ Ceramic Standard นะฮะสีเขียวๆแบบนี้นะครับโปรแกรมเคลือบ Ceramic Standard เนี่ยเป็นโปรแกรมเริ่มต้นนะฮะที่ราคาไม่แพงเลยนะครับแล้วก็มีการเตรียมผิวเนี่ยแบบ พี ซี เอส นะคือการฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบแล้วก็มีการชักเงานะฮะก่อนที่จะเคลือบ Ceramic Standard ให้สองชั้นนะครับรวมถึงการเคลือบเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับล้อแม็กห้องเครื่องนะครับภายในห้องโดยสารฮะรวมถึงพลาสติกรอบคันพวกนี้เราเคลือบเก็บให้หมดนะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Self Cleaning Effect นะครับก็คือการรักษาความสะอาดด้วยตัวมันเองไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องล้างรถนะครับแล้วมันจะสะอาดด้วยตัวเองไม่ใช่ครับความหมายของมันก็คือว่ามันสามารถดูแลรถได้โดยง่ายครับเพราะอะไรฮะมีระบบการไล่น้ำที่เราเรียก Hydrophobic Effect นะฮะการลดแรงเสียดทานต่างๆเพื่อทำให้โอกาสที่จะเกิดริ้วรอยต่างๆเนี่ยลดน้อยลงนะครับรวมถึงเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า anti static นะก็คือต้านไฟฟ้าสถิตนะฮะก็สามารถผลักฝุ่นหรือดันฝุ่นเนี่ยทำให้ฝุ่นเนี่ยเกาะติดยากได้ด้วยครับมาที่งานหลังการขายของโปรแกรม Ceramic Standard นะครับโปรแกรมบริการนี้เราจะบำรุงรักษาด้วยการ treatment นะครับ treatment คืออะไรก็คือการเคลือบซ้ำด้วยผลิตภัณฑ์ชุดบำรุงของมันนะครับขั้นตอนก็มีตั้งแต่ขั้นตอนล้างเต็มระบบนะครับล้างสลายคราบรูปดินน้ำมันนะครับรวมถึงล้างห้องเครื่องนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามา cleaner นะครับก่อนเติมชุดบำรุงเข้าไปนะครับเพื่อให้ top coat เนี่ยกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเดิมนะครับส่วนการเคลมชิ้นงานนะครับเราเคลมให้ไม่จำกัดจำนวนในกรณีที่ทำสีมาใหม่นะครับโปรแกรมนี้ราคาไม่แพงครับเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่หนึ่งใช้รถมานานพอสมควรแล้วนะครับรถก็อาจจะมีความหมองมีริ้วรอยขนแมวอะไรต่างๆถ้าต้องการมาบิ้วให้มันกลับมาใหม่เหมือนตอนป้ายแดงและได้การเคลือบเซรามิกพร้อมการดูแลไปด้วยเนี่ยโปรแกรมนี้เหมาะมากครับเพราะราคาเริ่มต้นเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับพร้อมการดูแลการรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับหรือเพื่อนๆที่ต้องการล้างดูแลง่ายๆนะครับต้องการจะ save cost ไม่ต้องการใช้งบประมาณกับเรื่องนี้เยอะนะครับแล้วก็มีเวลาบำรุงรถด้วยตัวเองนะครับโปรแกรมนี้ก็เหมาะนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ใช้ได้ทั้งรถเก่าและรถใหม่เลยครับ โปรแกรมที่ สอง ก็คือโปรแกรม Ceramic Plus สีส้มๆแบบนี้นะครับ โปรแกรม Ceramic Plus เนี่ยถ้าจะนิยามนะฮะก็เหมือนการอัปเกรดจากเจ้าโปรแกรม Ceramic Standard นะครับคือการเตรียมผิวจะเป็นลักษณะเดียวกัน ก็คือการขัดแบบ พี ซี เอส นะฮะหรือการฟื้นฟูริ้วรอยเต็มระบบแล้วก็การชักเงาอย่างที่แจ้งเพื่อนๆไปแล้วนะครับและน้ำยาเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Self Cleaning Effect เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าจะมีค่าความแข็งเนี่ยมากกว่า Ceramic Standard มาระดับหนึ่งนะครับก็จาก เก้า เอช เป็น เก้าจุดห้า เอช นะฮะส่วนงานหลังการขายเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะท่วมๆถึงๆเลยนะครับเพราะการดูแลหลังการขายนะครับคือ หนึ่ง เมื่อครบกำหนดทุกๆ หก เดือนนะครับเมื่อนัดเข้ามาแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการเคลือบซ้ำทำใหม่หรือที่เราเรียกว่า recoat นะฮะขั้นตอนก็ตั้งแต่นี่เลยฮะเอามาล้างสลายคราบรูปดินน้ำมันสลายคราบสนิมผงเบรกที่ล้อแม็กนะฮะห้องเครื่องคราบน้องคราบน้ำตรงนี้ต้องเคลียร์ออกให้หมดแล้วก็เอามาขัดใหม่นะครับขัดใหม่เสร็จแล้วก็มา coating ใหม่ทั้งคันนะครับไม่ว่ากระจกล้อแม็กห้องเครื่องพวกนี้เคลือบใหม่ทั้งหมดดังนั้นผลงานก็จะออกมาเงางามเหมือนครั้งแรกตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นเนี่ยการเคลมชิ้นงานนะฮะก็ต้องบอกว่าถึงๆกันเลยนะครับเพราะเราเคลมชิ้นงานระหว่างทางก่อน หก เดือนเนี่ยที่เพื่อนๆยังไม่ถึงกำหนดเวลามา recoat เนี่ยไม่ว่าจะโดนคราบน้ำนะฮะคราบมูลนกคราบน้ำปูนะหรือเคลมสีมาใหม่เราเคลมให้ทุกกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขกันเลยทีเดียวครับถามว่าโปรแกรมนี้เหมาะกับใครนะครับก็ต้องตอบว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เน้นงานคมเงางานโชว์อะไรมากนะครับแต่ต้องการเน้นแบบคอลเลคชันนะฮะดูแลหลังการขายถึงๆนะครับโปรแกรมนี้เหมาะมากครับเรทราคาโปรแกรมนี้จะอยู่ที่ระหว่าง เก้าพัน กว่าบาทจนถึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วแต่ว่าจะให้ดูแลกี่ปีหรือไซส์รถขนาดไหนนะครับโปรแกรมนี้ก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ดูแลหลังการขายเนี่ยค่อนข้างถึงเลยครับ มาถึงโปรแกรมที่ สาม กันแล้วนะครับ โปรแกรมที่ สาม เราเรียกว่าโปรแกรม High Gloss นะฮะสีแดงๆแบบนี้นะครับ โปรแกรมนี้ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยการเตรียมผิวเนี่ยจะเริ่มเป็นขั้นสูงนะครับ เป็นการเตรียมผิวแบบ Mirror Finish นะฮะหรือการเตรียมผิวให้มันเป็นกระจกเท่านั้นนะฮะการเตรียมผิวให้เป็นกระจกคืออะไรก็คือการปรับแลกเกอร์ส่วนเกินนะให้มันตื้นลงนิดนึงนะฮะงานมันจะคมเป็นกระจกดูแตกต่างจากที่เราออกมาจากโชว์รูมอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือตัวนี้จะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Oleophobic Effect นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็คล้ายๆหน้าจอโทรศัพท์เรานั่นเองครับ ลื่นๆ touch screen ง่ายๆนะครับคราบนิ้วมือไม่ติด เทคโนโลยีแบบนี้เราเอามาใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เมื่อเอาไปเคลือบรถเพื่อนๆแล้วเนี่ยทำให้มันภาวะของเพื่อนๆเนี่ยเกาะติดยากกว่าเดิมเยอะเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยการดูแลหลังการขายก็ต้องบอกว่ายิ่งถึงเข้าไปอีกนะครับ เพราะนอกจากการเคลือบซ้ำทำใหม่ทุก หก เดือนนะครับ คือการ recoat แล้วเนี่ยการเคลมชิ้นงานก็ไม่จำกัดจำนวนทุกกรณีเหมือนกันแล้วเนี่ยผิวส้มเรารับประกันให้ด้วยครับ เพราะนอกจากจะมีการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนทุกกรณีแล้วเนี่ยผิวส้มเรารับประกันให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเคลมสีมานะครับผิวส้มมันก็กลับมาเหมือนเดิมครับบางครั้งเนี่ยผิวส้มเนี่ยดูแย่กว่าสีเดิมโรงงานเยอะเลยครับเราก็มาแต่งนะฮะให้มันแลกเกอร์ออกมาเรียบเนียนคมเหมือนชิ้นอื่นๆที่มันคมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคลือบให้ใหม่ไม่จำกัดจำนวนเช่นเดียวกันครับเรทราคาก็ไม่สูงกว่า Ceramic Plus มากนะครับเริ่มต้นที่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับไปจบที่ประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับขึ้นอยู่กับที่เพื่อนๆใช้รถไซส์ประมาณไหนนะฮะและต้องการให้เราดูแล กี่ปีเป็นต้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ปี สาม ปี หรือ ห้า ปีก็จะมีราคาที่แตกต่างกันครับ มาที่โปรแกรมที่ สี่ โปรแกรมสุดท้ายของเราครับ โปรแกรมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่นิยมที่สุดของเรานะครับ Premium Super Resin ฮะด้วยอะไรก็คือ หนึ่ง การเตรียมผิวก็แบบ Mirror Finish เช่นเดียวกันครับปรับผิวส้มงานเนียนๆคมๆกันเลยนะฮะส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยภายนอกนะฮะที่แตกต่างกันเลยก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือระบบ Self Healing Effect คือสามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองฮะเมื่อมันถูกความร้อนนะแต่ว่าต้องเน้นก่อนนะครับเป็นริ้วรอยบางๆนะครับเมื่อมันถูกความร้อนจะสามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองนะครับนอกจากนั้นเนี่ยภายนอกก็แตกต่างแล้วผลิตภัณฑ์ที่เคลือบภายในจะเป็นเคลือบภายในแบบพรีเมียมนะครับตัวเนี้จะทำให้งานออกมาดูแตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจนนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถปกป้องได้ดีมากนะครับไม่ว่าเป็นพวกคราบกางเกงยีนนะครับหรือเป็นครีมกันแดดครีม บี บี ของสุภาพสตรีนะครับพวกนี้ก็สามารถป้องกันได้ดีเยี่ยมเลยครับส่วนงานหลังการขายก็เช่นเดียวกันครับการฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ริ้วรอยที่อาจจะเกิดมาเล็กน้อยเนี่ยเมื่อครบหกเดือนเข้ามาเราเคลียร์ออกให้หมดแล้วเคลือบให้ใหม่ทุกๆหกเดือนนะครับการเคลมชิ้นงานก็เช่นเดียวกันครับประกันทุกชิ้นงานประกันทุกกรณีนะครับรวมถึงการปรับผิวส้มเมื่อไปทำสีมาใหม่ตัวนี้เราเคลมให้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม High Gloss หรือโปรแกรมเรซินนะครับก็ต้องบอกว่าเหมาะกับเพื่อนๆนะที่รักงานคมๆเงาๆสวยๆงานโชว์นะครับเพียงแต่ว่าโปรแกรม High Gloss เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Oleophobic Effect นะครับส่วนโปรแกรม Super Resin เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีล้ำๆนะฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองมันอาจจะเหมาะกับรถสีเข้มนะฮะรวมถึงใครที่นิยมภายในดีๆดูดีแบบนี้ Super Resin คุ้มแน่นอนครับ rate ราคาของโปรแกรม Super Resin เนี่ยก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับจนถึงประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับเช่นเดียวกันครับขึ้นอยู่กับไซส์รถนะครับหรือจำนวนการดูแลการรับประกันนะครับว่าต้องการให้เราดูแลกี่ปีนั่นเองครับ นอกจากโปรแกรมเคลือบเซรามิกแล้วนะครับปีนี้ก็ต้องบอกว่ามันถึงเทคโนโลยีที่ต้องนำมาผสมผสานนะครับเพราะมันหมดยุคแล้วครับในการเคลือบเซรามิกแต่เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะการเคลือบเซรามิกเนี่ยไม่สามารถป้องกันสะเก็ดหินได้นะครับยังไงก็ควรจะมีฟิล์มเอาไว้กันรอยแนวปะทะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องขับรถออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับก็มีโอกาสที่จะโดนสะเก็ดหินแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นติดฟิล์มไปอุ่นใจกว่าซึ่งทางเราก็ได้จัดโปรแกรมที่ผสมผสานกันนะครับระหว่างฟิล์มกันรอยกับเคลือบเซรามิกนะครับเป็นเซตแบบนี้นะเริ่มต้นตั้งแต่ kit set ราคาไม่แพงนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทสามารถติดได้ทั้งฟิล์มกันรอยทั้งเคลือบเซรามิกนะครับและไล่ขึ้นไปนะครับจนไปถึงโปรแกรมเคลือบเซรามิกแบบ top top ฟิล์มกันรอยแบบ top top แบบดีๆอย่างเช่นการเคลือบโปรแกรมเรซินนะพร้อมติดฟิล์ม Luxury Series เนี่ยถ้าเอามาผสมผสานกันต้องบอกว่าเงาตาแตกแน่นอนครับและสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเห็นนะครับ ข้อมูลการที่เราจัดเซตฟิล์มให้แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถปรับนะฮะได้อีกหลากหลายมากมาย ให้มันเหมาะสมกับงบประมาณเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเรามีถึง เก้า ซีรีส์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิกอย่างที่บอกมี สี่ โปรแกรมนะครับ เราจัดเซตเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆได้พอรู้งบประมาณคร่าวๆไว้ก่อน และถ้าสนใจโปรแกรมไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่งบอาจจะไม่ถึงแล้วก็มาบิดกันได้นะครับ ลดสเปคฟิล์มลดจำนวนปีอะไรไปก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราปรึกษากันได้นะ และนี่ก็คือโปรแกรมเคลือบเซรามิกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ รวมถึงการผสมผสานกับการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ที่จะสามารถปกป้องให้ได้เต็มระบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ความเงาเนี่ยก็จะต้องเป็นที่ถูกใจตามรสนิยมของเพื่อนๆด้วยครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจจะติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ ย้ำอีกทีเรามีให้เลือกถึง เก้า ซีรีส์นะฮะ รายละเอียดเป็นไง ไปคลิกด้านนี้กันเลยครับ ไปดูกันต่อเลยครับ